ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับพวกเราพาไปปิ๊ง อ้าว พวกเราอ่ะพวกกูเออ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 
พี่ปิงอยู่นี่ พี่ปิงมาแล้วค่ะพี่ปุ้งวันนี้น้องเป็น
โห โห
นักวิทยาศาสตร์ใช่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชาบูแลบค่ะ
ไอ้ยะ มาเต็มเว้ยวันนี้จัดเต็มเว้ย ชาบูแลบ จ้า
ก็คือ
เป็นไงบ้างคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยที่เราต้องแต่งเต็มขนาดนี้
อ่ะ อ่ะฮะ
ก็คือมันต้องทำเองผสมสารเอง เรียกได้ว่าคือถ้าผสมผิดชีวิตเปลี่ยนไม่อร่อยก็ต้องกินนะ
หม้อเดียวป่ะหรือว่าเอ้ยแต่ที่นี่พี่แอบสืบมาว่าเขาเปลี่ยนน้ำซุปให้ได้ตลอดเวลานะ
โอเคไหม อ๋อ ก็คือถ้า
อ่าฮะ
เอาง่ายๆนะ
ถ้าแดกไม่ได้อะค่ะ
<laughs> ถ้ามึงผสมผิดพลาด
อ่าถูก
อ่ะเขาก็เปลี่ยนให้ได้
อ่าใช่
น้องเชื่อในสิ่งที่น้องร่ำเรียนมา
แต่กูล่ะ <laughs> มั่วเอา
<laughs> เออ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะยากแค่ไหน
โอเค ได้
อ่ะ ไป
ข้างใน น่าสนุกจังเลย
เอาเดินเข้ามาก็เจอนี่เลยค่ะพี่บุ้ง
นี่อันนี้จะเป็นที่ปรุงน้ำซุปของเรานะคะ
อันนี้คือเครื่องปรุงทั้งหมดเลยที่จะให้น้องทำ
ใช่เราสามารถเลือกได้ทุกอย่างใช่เลือกได้เลยตามใจเลยว่าอยากได้รสชาติแบบไหน
จริงๆอ่ะมันมีป้ายแอบไกด์นิดนึงนะว่าอันนี้เป็นแบบว่า
อันนี้คืออะไรอะไร
ซุกี้น้ำดำกิมจิชีสอะไรอย่างงี้น้องจะเลือกแล้วนะ
อืม เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
เขาไม่รู้เลยว่าจะไปทำน้ำอะไรสีดำขนาดนี้
อ่ะอันนี้แหละ
แหมไม่รู้เลยนะว่าจะทำชีสอ่ะ
ไปลองดูกันนะคะ
นี่เราก็จะได้หม้อของเรา
ใช่
อ่ะอันนี้ของหนิงนะคะเป็นซุปดำก็จะมีนี่แล้วก็นี่ ซึ่งฉันไม่ใส่แน่ๆต้นหอมเนี่ย
อะไรเธอไม่กินต้นหอมใช่แล้ว
ใช่
ไหมพี่ก็ได้
โปรดดูนักวิทยาศาสตร์ ฮ่า
ลูกสาวโรเบิร์ตอัลสไตน์โรเบิร์ตอัลสไตน์
โรเบิร์ต ไอน์สไตน์
เราของเขากลับบ้านด้วยได้ปะ
เออดีว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้ามกันหน่อยไหมไม่มีใครห้ามใครเลย
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ตอนนี้ระหว่างที่รอสารของเรากำลังระเหยระเหิด มีเนื้อเยอะมากเลย เนื้อออสมันเยอะเนื้อออสมันน้อยเนื้อหมูมันเยอะเนื้อหมูมันน้อยโอ้โห
<laughs> ไปเลยสาม
นี่ค่ะ มีมาม่าเกาหลีด้วย แล้วก็มาดูนี่เร็ว เป็นหมูตุ๋นนะคะ น่ากินมากๆ แบบว่ากำลังเดือดเลย เดี๋ยวพี่ปิ๊งจะตักให้ดู โอ้ยเปื่อยมาก เปื่อยแบบหลุดจากกระดูกไปเลยอ่ะ
ณตรงนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์น้ำจะมีชามะนาว น้ำเปล่า อัญชัน เลือกได้ตามใจเลยจะมีน้ำอัดลมด้วย เป็นไฟรายกับ ชีสบอลนะคะ นี่
โอ้โห พี่บุ้งกำลังสนุกสนานกับการ คัดสรรปรุงอาหาร น่ากินมากเวอร์
อันนี้คือชีสนะทุกคน
โอ้ ไม่น่ากินกว่าของเราแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องรู้รสชาติก่อน ต้องลองเดี๋ยวกินได้เลยปะลองชิมดูก่อนนะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ ลุ้นนะเอาจริง อร่อยเหรอ
สุด
เราไม่เชื่อหรอก
ลองก่อนลองเลย
ไหนลองขอชิมขอชิม จะอร่อยกว่าของฉันได้ยังไง เฮ้ย
ดีนะ
ได้ว่ะ
เออ
ทุกคนคะ ถ้าเราจะกินเนื้อเราก็ต้องกินกับไข่ดิบนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่ไข่ดิบ มันเป็นไข่ออนเซ็น
ใจเย็นลูก เอา
เอ๊ะมันกินได้เหมือนกันแหละดิบๆพี่พิงจะทำสูตรเด็ดให้กินนะครับทุกคน
เออแต่
ก่อนอื่นเราต้องเจาะไข่ออนเซ็นก่อน พอมันแตกๆหน่อยๆแล้วก็ นี่แล้วก็ลวกเนื้อ ลวกแบบว่าอะไรนะแกว่ง
แกว่งแกว่งหมูแกว่งอันนี้เนื้อแกว่ง
แล้วเราก็มาอย่างนี้
ไอ้ยะ โอ้ย โอ้ย เกลียดเสียงมันว่ะ
มันไม่ไหว
มันดีเนาะ
อร่อยมาก
ต้องใช้คำว่าดีมากอ่ะเอาจริง
อร่อยมาก สุดยอดสุดยอด นี่
ดูความบาง
เอาล่ะทุกคน
เขาเรียกหมูแกว่งนะคะหมูแกว่ง
อร่อยมาก
มาลองก่อน มาลองกันที่ร้านนี้เลย น้ำจิ้มอันนี้คือเด็ด ไม่เลี่ยนด้วย
โอเคค่ะตอนนี้เราขอตัวทานข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าที่นี่อยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงนะไปกันเลย
ราคาเท่าไหร่ ได้จะไปกินรอนนะครับกินก่อนเลย
มาค่ะตอนนี้หนิงก็เปลี่ยนน้ำซุปแล้วนะคะตอนนี้หนิงจะเปลี่ยนมากินมาล่าก่อนหน้านี้หนิงกินซุปดำค่ะก็อย่างที่บอกนะคะเขาให้เปลี่ยนน้ำซุปได้ตลอดเลย กลิ่นคือเผ็ดร้อนมาก โอ้ แกว่งนิดนึงแกว่งนิดนึง อร่อยทุกซุปเลย ซุปกิมจิ มันก็คือจะคือซุปกิมจิ อุ้ยอร่อยมากเลย
วิธีกินที่ถูกต้อง อย่างนี้นะคะ ลูดไปเลยฟ้าบ แกว่งครับ แกว่งไปเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ แอบกลัวว่ะ ร้อน
วิธีกินที่ถูกต้องห้ามเป่า
อุ้ยโลหกตกนี่เลย
เยี่ยแหละร้อน
สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง
ไงอร่อยปะ
ผสมเองกินเองนักเลงพอเพราะเราคือด็อกเตอร์
เราต้องปิ๊ง
แค่ใส่ก็เป็นด็อกเตอร์แล้ว
นี่ดูซะก่อนโอ้โห
อยากเป็นด็อกเตอร์นะ
ใส่ไม่ได้ไงคุมได้อย่างเดียว
คุมได้อย่างเดียวเป็นยังไงคะอร่อยไหมพี่บุ้ง
อร่อยค่ะฝีมือตัวเองโถมันจะไม่อร่อย
นี่วันนี้จะมาเล่านะคะว่ามันมี moment ดีๆน่ารักมากๆคือระหว่างที่เรากินน่ะ
อืม
มีอุบิเหตุค่ะ
จริงเหรอ
ก็คือพี่ยิมของเรานี่เองนะคะ
อ่าฮะ
ก็กำลังปรุงยาอยู่
<laughs> ปรุงยาปรุงยา
ทันใดนั้นน้ำก็เดือดปุดขึ้นมาพุ่งใส่มือทะลุขึ้นไปเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่ทะลุมือไม่ใช่
มือทะลุเลย
แค่กระเด็น
<laughs>
แล้วคราวนี้น้องพนักงานเขาเห็นเขาก็รีบไปเอายามาทาให้เลยยา
อืม อืม
ทาอย่างนี้ เจ็บไหมคะอย่างนี้น่ารักบอกเพื่อนๆเลยว่าที่นี่ก็คือ
อืม
shabu lab เกษตรนะคะใกล้ๆ
ใช่ค่ะ
BTS เสนานิคมใช่ไหม
เสนานิคม
อ่ะหรือ search มาเลยง่ายๆเปิดทุกวันไหมคะพี่บุ้งเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเที่ยงถึง3 ทุ่ม
คนละ379 บาทเท่านั้น
ไม่จำกัดเวลา
แค่379 บาทคุณก็จะได้มาเป็นด็อกเตอร์อย่างพวกเรา
ไม่ใช่มึงก็ไม่ห้ามกูเลย
<laughs> ไม่ห้ามปล่อยเล่นไปอย่าเล่นเล่นไป
<laughs> ไม่ห้ามเลย
ลาไหมลาไหม
อ่ะโอเค
พบกับพวกเราได้ใหม่ในพาไปปิ๊ง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เทคที่10
มัวแต่เล่นไง มันไม่ยาวมากแต่อยากเล่นไง เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่เห็นปะ